ทำไมขายแล้วพี่
พอดีมีปัญหากันนิดหน่อย
พี่ติดไฟแนนซ์เยอะไหม เหนื่อยเลยอะวันนี้ลูกค้าเอา MU-X มาขายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จะจบไหม โอ้โห รถปี 2023 เลยดูดิ รถเพิ่งออกมารถปีกว่าเองอะแล้วคันนี้ตัวท็อปนะครับ ของเครื่อง 1,900 สีขาวด้วย มาดูว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ดูน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่ขยับเลยนะครับ ดูน็อตแก้มครับไม่มีขยับเลยเห็นไหมแต่ดูนี่ครับ โอ้โห เพจปกติก็ดูกันแต่นี่ความเหนือคือสติ๊กเกอร์ที่แปะเพจยังอยู่เลย เนี่ยดูดิ สีเหลืองเห็นไหมเนี่ยเห็นเขา mark ปะขีดตึ๊ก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 เหมือนเด็กขีดเล่นเนี่ย อันนี้เขา mark ว่าตรงสเปคไหมนะครับ นี่ดูพวก mark โรงงานตามท่อ mark ต่างๆเนี่ยเห็นไหมตามเครื่องเนี่ยเป๊ะ ไฟไม่เคยถอดเลยดูน็อตเห็นไหมแต่น็อตเดี๋ยวนี้น่าเกลียดทุกคนดูดิ เมื่อก่อนยังเป็นสีตรงสีดำให้มันดูดีกว่านี้นะ ยางนี้เนี่ยเป็นยางติดรถแน่นอน ยางปี 23 เห็นไหมครับ ปีเดียวกับที่ผลิตรถเลยดูดอก นี่ดูสะพานยางครับ เห็นไหมดอกยังหนาอยู่เลยโอ้โหดูครับตะเข็บเดิมนะครับ เดิมแน่นอน กลิ่นนี่แบบกลิ่นดีมาก ดูดิเนี่ยเหมือนอยู่ศูนย์เลยเห็นไหม mark ต่างๆเนี่ยมันยังชัดอยู่เลยปกติมันก็จะค่อยๆเลือนลงไปนะครับ เพราะว่ามันมีการใช้งานโอ้โหดูตะเข็บไปดิผมดึงแทบไม่ออกเลยเห็นไหมชัดเจนนะครับเบสปอร์ตคงไม่ดูอะไรเยอะนะครับ ไม่แกะของเขาเยอะมันเดิมหมดเนี่ย mark อยู่ครบเดิมล้อแม็กนี่ไม่มีรอยเลยไม่มีรอยนะครับแต่อันนี้ก็สกปรกตามการใช้งาน ตัวใหม่ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วถ้าตัวก่อนหน้าฝาท้ายยังเป็น manual อยู่เลยอันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วอันนี้ก็เดิมเช่นเดียวกันไม่มีรอยล้มเลยเนี่ยไฟด้านท้ายเนี่ย mark อยู่เลยเนี่ยน็อต mark เหลืองยังอยู่ครบเลยเนี่ยตัวนี้ยังไม่เคยได้มาก่อนเลยนะ MU-X รุ่นใหม่ตัวเนี้ยหน้าเนี้ยผมชอบนะอยากได้ผมเชื่อว่าถ้ามาฮอตแน่นอนเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันเท่าไหร่เลขไมล์คันนี้ 14,000 กิโลครับเลขไมล์โคตรน้อยเลยนะสรุปว่าปีหนึ่งเขาวิ่งไปหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองปกติมาตรฐานมาประมาณ 20,000นะครับซึ่งก็เหมาะดูภายในเขาดิเห็นไหมที่บังแดดเนี่ยหุ้มพลาสติกกันเลยเนี่ยสองฝั่งกลิ่นในรถดีมากนะครับพวงมาลัยดูดิเขาไม่มีรอยเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นน้องๆรถป้ายแดงเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้จะจบได้ไหมนะครับลุ้นกันทำไมขายแล้วพี่
พอดีมีปัญหากันนิดหน่อย
ดูพี่ก็ใช้ไม่เยอะนะรถยังเป๊ะผมเห็นพลาสติกอะไรพี่ยังหุ้มอยู่เลยถามพี่ดีกว่าพี่คาดหวังเท่าไหร่
ไม่รู้พี่ให้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลยเหรอตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดออกห้างประมาณ1.4 ล้าน
1,490,000
1.49 ล้านอ่ะแต่เรียนพี่ตรงๆว่าพอเป็น MU-X อ่ะมันจะตกกับฟอร์หน่อยพี่ติดไฟแนนซ์เยอะไหม
1,100,000เท่าไหร่180,000
เหนื่อยเลยอะปิดยังไม่ได้เลยอะแต่พี่ไม่จำเป็นต้องขายมันจริงๆหรือว่า
ใช่
อยากได้นะแต่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวมันปิดไม่ลงผมแนะนำแทนดีกว่าเรียนตรงๆพี่ถ้าพี่วิ่งเต็นท์พี่วิ่งไงก็ไม่ชนะผมเรียนตรงๆคันนี้ขายอยู่ประมาณล้านหนึ่งนิดๆไปไกลกว่านั้นยากเพราะมันเบียดป้ายแดงพี่คาดหวังอะไรคาดหวังยอดปิดหรือคาดหวังเหลือต้องถามพี่อย่างนี้ดีกว่า
ยอดปิด
ยอดปิดก็ยากแล้วนะยากเลยมันเกินราคาขายพี่ผมถามพี่นิดนึงอันนี้คือพี่ผ่อนไม่ไหวหรือว่าพี่ผ่อนไหวแต่แค่อยากปลดภาระหนี้มันไม่เหมือนกันพี่จะไปแนวไหน
พอดีมีปัญหากับแฟนก็เลย
อ๋อมันเลยต้องเอาคันนี้ออกผมเข้าใจแล้วอยากปลดมันทิ้งแต่ถ้าเกิดว่าอยากปลดมันทิ้งเนี่ยมันกลายเป็นมันต้องหาขายแบบขายญาติคนรู้จักแล้วเปลี่ยนสัญญาอันนี้เป็นคำแนะนำนะพี่ต้องเปลี่ยนสัญญาเท่านั้นถึงจะมีโอกาสชนะไม่อย่างนั้นอ่ะค่อนข้างยากแต่เต็นท์เนี่ยผมว่าปิดไม่ได้ถ้าเต็นท์บอกปิดได้สมมตินะสิ่งที่ผมแนะนำพี่นะถ้าเกิดมีใครแบบกล้าปิดนะพี่ต้องให้เขาปิดเลยถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวผมปิดให้พี่วางกุญแจรถเลยอะไรเงี้ยพี่อย่าทำนะปัญหาคือสุดท้ายเขาจะไม่ปิดคือเขาจะรอขายได้ก่อนเขาอาจจะปิดซึ่งตรงนั้นนะผมว่าอันตรายมันจะกลายเป็นรถพี่หายแล้วไม่มีใครผ่อนอันนี้น่ากลัวน่ากลัวมากน่ากลัวมากผมอยากได้เนี่ย
นะครับ
ผมมั่นใจว่าขายได้ด้วยแต่ด้วยราคาพี่มันไปแบบนั้นลองดูนะพี่วันนี้ขอโทษ
ได้ครับผม
ขอโทษครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสรุปคันนี้ไม่จบนะครับพอดียอดติดไฟแนนซ์ของพี่เขามันเยอะเกินไปผมอยากช่วยนะเพราะว่าพี่เขามีปัญหาบางอย่างที่มันต้องเคลียร์รถคันนี้ออกแต่มันดูแล้วยังไงมันก็ไม่ได้เพราะยอดปิดมันสูงมากๆจริงๆก็เลยแนะนำพี่เขานะครับว่าลองโพสต์ในกลุ่มดูนะครับอาจจะเป็น
ครับ
MU-X ก็ได้แล้วหาคนที่อยากได้รถเนี่ยมาทำเรื่องเปลี่ยนสัญญากันที่ไฟแนนซ์นะอันนี้จะช่วยพี่เขาได้ถ้าไปเต็นท์นะผมว่าเคสนี้ลำบากละใครสนใจขายรถหรือ turn รถนะครับอยากได้ราคาดีนะหรือ MU-X แบบนี้สวยๆแบบนี้ติดต่อผมได้นะเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้